สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรพระผู้สร้างยิเรห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับในอาทิตย์นี้นะครับเนื่องจากว่าพี่น้องของเราไม่อยู่นะครับอนุชนก็ไปรีทรีตนะครับไปที่อำเภอปายนะครับดังนั้นอาทิตย์นี้ ผมก็เลย อยากจะให้เราใช้ระบบออนไลน์นะครับในการนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่อาทิตย์นี้ผมอยากจะหนุนใจ พี่น้องจากพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่ 43 ข้อที่ 18-19 นะครับ2ข้อเองนะครับเนี่ยที่นี่นะครับก็จะพูดถึงเคล็ดลับที่จะนำเราสู่พระพรในปีใหม่นี้นะครับดังนั้นก่อนที่จะ เข้าสู่พระวจนะของพระเจ้าอยากจะให้เราอธิษฐานด้วยกันเนาะขอพระเจ้าที่จะนำและก็อวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับเราอธิษฐานด้วยกันเนาะ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ขอพระเจ้าทรงนำและทรงอวยพรพระวจนะของพระเจ้าที่จะเป็นพระวจนะที่หนุนจิตชูใจเราเป็นพระวจนะที่เสริมสร้างชีวิตของเราเป็นพระวจนะที่เป็นฤทธิ์เดชและนำเราในการดำเนินชีวิตในปีนี้ที่เราเองจะมีเคล็ดลับที่เราเองจะสามารถที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆได้โดยการทรงนำที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงให้สติปัญญากับเราความเข้าใจกับเราที่เราจะยึดพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งปีนี้ที่เราจะมีชัยชนะที่มาจากพระเจ้าเราจะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าขอพระเยซูทรงนำและทรงอวยพรและทรงช่วยเหลือเราเป็นพิเศษข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอมอบฝากเวลานี้ที่จะอยู่ในการทรงนำที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับพี่น้องครับในเช้านี้ พระวจนะของพระเจ้านะครับที่มาถึงเราในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18-19 นะครับถ้ามีพระคัมภีร์ก็ขอพี่น้องที่จะเปิดอ่านด้วยกันนะครับในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18-19 กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิดเรากำลังกระทำสิ่งใหม่ งอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้งอีกครั้งนะครับ พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิดเรากำลังกระทำสิ่งใหม่ งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้งนะครับพี่น้องครับจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับถ้าเราดูตามพระคำของพระเจ้าอ่านไปทีละวรรคนะครับเราก็จะเห็นว่าพระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึง 4-5 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือพระคัมภีร์ได้พูดกับเราว่าอย่าจำสิ่งที่ล่วงไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่า มีอะไรไหมที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในปีที่แล้วที่ทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราไม่สบายใจเมื่อเราคิดถึงแล้วทำให้เราท้อใจทำให้เราเหนื่อยนะครับพี่น้องพระเจ้าของพระเจ้าอย่างแรกบอกว่าอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงไปแล้วนะครับอันนี้อย่างแรกเนาะอย่างที่สองนะครับอย่าคิดถึงสิ่งเก่าๆนะครับ อย่าคิดถึงสิ่งเก่าๆนะครับความหมายคืออะไรนะครับอย่าคิดถึงสิ่งเก่าๆนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ถ่วงเราเมื่อเรานึกถึงแล้วทำให้เราไม่สบายใจดังนั้นเราก็ไม่ต้องคิดถึงสิ่งเหล่านั้นแล้วในปีนี้นะครับเพื่อที่เราจะไปสู่ชัยชนะที่พระเจ้าเตรียมไว้กับเรานะครับอย่างที่3พระคัมภีร์ใน2ข้อนี้บอกไว้ว่า เรากำลังทำสิ่งใหม่นะพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเรากำลังทำสิ่งใหม่นะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่สังเกตไฟวิญญาณได้นะครับสังเกตไฟวิญญาณในที่นี้นะครับสังเกตว่าพระเจ้ากำลังจะทำสิ่งใหม่ๆกับเราในปีนี้ พระเจ้าจะนำพระพรใหม่ๆมาสู่ชีวิตของเราในปีนี้นะครับดังนั้น ถ้าเราจะสังเกตไฟวิญญาณได้หรือเราจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเรามีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าเมื่อเรามีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าแน่นอนครับพี่น้องครับเราจะสามารถที่จะสังเกตไฟวิญญาณได้เอ๊ะพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ๆให้กับเรานะครับ และก็อีกอันหนึ่งอย่างที่สี่บอกว่าเดี๋ยวนี้มันก็ปรากฏนะครับเดี๋ยวนี้มันก็ปรากฏนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นนะกำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้นะมันก็ปรากฏคือปรากฏเดี๋ยวนี้นะครับดังนั้น เราจะให้เห็นหรือเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าจะทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็จะปรากฏขึ้นนะคืออะไรรู้ไหมครับพี่น้อง เริ่มต้นจากความเชื่อนะครับดังนั้นปีใหม่นี้ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อนะครับเชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรานะครับนั้นขอพระเจ้าเมตตานะครับแล้วต่อมาพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทำสิ่งทุรกันดารและแม่น้ำที่แห้งแล้ง นั่นหมายความว่าพระเจ้าจะทำทางในถิ่นทุรกันดารหมายความว่าทางที่ไม่มีทาง หรือไม่มีความหวังหรือทางที่ขรุขระนะครับแต่พระเจ้าจะทำให้เป็นทางที่เราสามารถจะไปอย่างสะดวกสบายนั่นหมายความว่าชีวิตจะราบรื่นนะครับแล้วก็ไปสู่พระพรที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ให้นะครับและอีกอันหนึ่งที่บอกว่าแม่น้ำในที่แห้งแล้งนะครับถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นปีที่แห้งแล้งสำหรับเราหรืออาจจะเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้รับพระพรหรือขาดพระพรนะครับดังนั้นปีนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะกระทำนะครับแม่น้ำในที่แห้งแล้งนั่นหมายความว่าพระเจ้าจะทำให้แม่น้ำนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับดังนั้นนี่พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์นะครับอิสยาห์บทที่43ข้อ18 19นะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาดูด้วยกันนะครับพี่น้องเคล็ดลับที่จะนำไปสู่พระพรในปีใหม่นี้นะครับ ดูด้วยกันนะครับ ประการที่1ให้เราปล่อยวางอดีตที่ผ่านมานะครับในข้อ18นะพระคัมภีร์ว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อนนะครับพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้สั่งให้เราลืมอดีตอย่างสิ้นเชิงนะครับแต่ พระเจ้าสอนเราว่าอย่าให้อดีตมาควบคุมปัจจุบันและอนาคตของเรานะครับ อดีตของเราอาจจะเต็มไปด้วย 1. ความล้มเหลว เราทำมันอย่างแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เราทำแล้วไม่ได้ดังที่เราคาดหมายไว้หรือเราทำแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เราขาดทุนหรือเราไม่ได้พระพรอาจจะเป็นความล้มเหลว พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้นนะครับอย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อนนะครับหรืออาจจะเป็นบาดแผลนะครับ ปีที่ผ่านมา เราอาจจะ มีบาดแผล หรือ มีคน ว่าร้ายเรา หรือ มีอะไรที่ทำให้เราเจ็บช้ำใจหรือเสียใจ หรือทำให้เราไม่สบายใจ หรือ มีอะไรที่เกิดขึ้นกับเราพี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตา ขอพระเจ้าช่วยเหลือเรา พระคัมภีร์ว่าอย่าให้อดีตมาควบคุมปัจจุบันและอนาคตของเราดังนั้นอย่าจำสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ทำให้เราเจ็บสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ อย่าจำนะครับบาดแผลที่เกิดขึ้นกับเราดังนั้นพระคัมภีร์ว่าให้เราลืมนะครับอะไรอีกอย่างเช่นความผิดบาป ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตา ไม่ว่าเราจะทำบาปทำอะไร ด้วยความตั้งใจหรือถูกทดลองหรือความผิดพลาดหรือความไม่ตั้งใจพี่น้องครับ เมื่อเราสารภาพ พระเยซูคริสต์ยกบาปผิดให้กับเราแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ทำก็คือลืมสิ่งเหล่านั้นที่เคยทำและอย่าทำอีก พระเจ้ายกโทษให้กับเราแล้วดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาเรา ความผิดบาป พระเจ้ายกโทษให้เราแล้วพี่น้องที่รักหลาย ไม่เพียงแค่ความผิดบาป หรือแม้แต่ความสำเร็จเดิมๆหรืออดีตที่ผ่านมาปีที่แล้วเราประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน พระคัมภีร์บอกว่าให้เราลืมอย่าจดจำอย่าพิเคราะห์แต่ให้เราปล่อยวางนะครับแม้แต่ความสำเร็จเดิมๆดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเรายึดติดอยู่กับอดีตเราจะพลาดสิ่งใหม่ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา ถ้าเรายึดติดอยู่กับพระพรปีที่แล้วเดิมๆปีนี้พระเจ้าจะทำสิ่งใหญ่ ดังนั้น ขอให้เราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้ามีชีวิตใหม่กับพระเจ้าติดตามพระเจ้าเหมือนกับชีวิตของเปาโลนะครับในฟิลิปปีบทที่3ข้อ13 14นะครับอดีตเปาโลทำอะไรครับพี่น้องเปาโลข่มเหงคริสตจักรจับคริสเตียนเข้าคุกนะ หลังจากที่เปาโลได้พบกับพระเยซูคริสต์เปาโลกล่าวว่าลืมสิ่งที่อยู่ข้างหลังและแล่นไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าพี่น้องครับเปาโล ไม่ได้ปล่อยให้อดีตความผิดพลาดของตัวเองนะมาผูกมัดชีวิต แต่เปาโล มุ่งหน้า ไปข้างหน้า โดยที่ให้พระเยซูคริสต์นะเป็นผู้นำของเขาเปาโลจึงกลายเป็นอัครทูต ผู้ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักหน่อยครับขอพระเจ้าที่จะเมตตาเรานะครับขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับดังนั้นเคล็ดลับที่จะนำสู่พระพรในปีใหม่นี้ประการที่หนึ่งก็คือปล่อยวางอดีตที่ผ่านมา ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราที่เราจะปล่อยวางอดีตที่ผ่านมานะครับประการที่สองนะครับปรับสายตาให้ตรงกับพระเจ้า พระคัมภีร์พูดอย่างไรพี่น้องครับบอกว่าดูเถิดเรากำลังทำสิ่งใหม่ งอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือพี่น้องที่รักหลาย ปัญหาในสังคมปัจจุบันนี้ หรือปัญหาของพี่น้องคริสเตียนคืออะไรรู้ไหมครับ เราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้า เราไม่ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ เราก็เลยไม่รู้ว่า พระเจ้าทำงานอะไรในชีวิตของเราพระคัมภีร์บอกดูเถิดเรากำลังทำสิ่งใหม่ งอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือปัญหาไม่ใช่พระเจ้าไม่ทำงานไม่ทรงทำงานแต่เป็นเพราะว่า สายตาของเรามองไม่เห็นเราไม่เห็นพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเรา พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่เราจะเห็นสิ่งนี้ได้โดยวิธีไหนรู้ไหมครับ ดังนั้นสิ่งใหม่ สิ่งที่เป็นพระพรใหม่ๆสิ่งที่เป็นพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราเนี่ยเราต้องทำยังไงรู้ไหมพี่น้องครับเราต้องมองด้วยสายตาแห่งความเชื่อ ปีนี้พระเจ้าจะทำสิ่งใหม่ๆเราต้องมีสายตาเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้มอง พระเยซูคริสต์ได้มองไม่เหมือนกับสาวกของพระเยซูคริสต์ได้มอง ดังนั้นเราต้องปรับสายตาของเราอาจจะเปลี่ยนมุมมอง จากการที่เรามองปัญหา แต่ให้เรามองที่พระสัญญาของพระเจ้าเราจะมองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีข้อจำกัดที่เราทำไม่ได้แต่ให้เรามองที่ฤทธิ์เดชของพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราครับพี่น้องครับที่เราเองจะปรับสายตาให้ตรงกับพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับพี่น้องจำคาเล็บได้ไหม กันดารวิถีบทที่13กับ14โยชูวากับคาเล็บขึ้นไปสำรวจดินแดนคนอีกมากมายกลับมารายงาน เห็นทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ ผลไม้ ลูกดก แต่ว่า คนที่อยู่ในนั้นเป็น คนยักษ์ตัวใหญ่ พอเห็นอย่างนั้นปุ๊บ เขากลับมารายงานโอ้เราสู้เขาไม่ได้หรอก ยังไงเราไปเราก็ตาย แต่คาเล็บโยชูวาไม่ได้เห็นอย่างนั้น คาเล็บโยชูวาเห็นอะไรรู้ไหมครับ เห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ถึงแม้คนจะใหญ่ แต่พระเจ้าใหญ่กว่านั้น เราสามารถที่จะเข้าไป และสามารถที่จะยึดเมืองนั้นได้ คาเล็บ เห็นพระเจ้า มั่นใจในพระเจ้า คาเล็บโยชูวาบอกว่าเราจะขึ้นไปยึดครองแผ่นดินนั้นเถิด ผู้ที่มองด้วยสายตาแห่งความเชื่อ จะได้รับพระพรนะ คนที่มองสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยสายตาแห่งความเชื่อจะได้รับพระพร ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเหลือเรา ปีใหม่นี้ อาจจะยังเห็นถิ่นทุรกันดาร แต่พระเจ้าตรัสว่าดูเถิดเจ้าไม่เห็นหรือ นั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ ให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะอาจจะเป็นถิ่นทุรกันดารแต่เจ้าไม่เห็นหรือเห็นอะไรล่ะ เห็นพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้กำลังเตรียมให้กับเรานะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าที่จะให้เราเห็นสายตาการทรงนำของพระเจ้า ให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของเราทุกๆอย่าง ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยนะครับดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือเรานะครับพี่น้องครับเคล็ดลับที่จะนำเราสู่พระพรในปีใหม่นี้ 1. ปล่อยวางอดีตที่ผ่านมาประการที่2ปรับสายตาให้ตรงกับพระเจ้าประการที่3นะครับพี่น้องครับเปิดทางให้พระเจ้าทำงาน นะ เปิดทางให้พระเจ้าทำงานในข้อ19ขอครับพระบิดาว่าเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง พี่น้องที่รักหลาย พระเจ้าไม่เพียงให้เราเห็นสิ่งใหม่ แต่พระเจ้า ลงมือทำด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พระเจ้าไม่เพียงให้เราเห็นสิ่งใหม่ แต่พระเจ้าทรงลงมือทำด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เมื่อเรารู้อย่างนี้พระคัมภีร์ว่าเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีทาง แต่พระเจ้าจะทำให้มีทาง ทางอาจจะขรุขระ แต่พระเจ้าจะทำให้เป็นทางที่เรียบ ที่เราสามารถที่ไปได้ นั่นหมายความว่าชีวิตอาจจะยากลำบาก แต่พระเจ้าจะให้เรา ไปได้ โดยการทรงนำที่มาจากพระเจ้า โดยการเปิดทางของพระเจ้าแม่น้ำที่แห้งแล้งพระเจ้าจะทำให้มีน้ำดังนั้นสิ่งที่แห้งแล้งสิ่งที่ไม่มีชีวิตพระเจ้าจะกระทำให้มีชีวิต พี่น้องครับนั้นขอพระเจ้าเมตตาเราหน้าที่ของเราคืออะไรรู้ไหมครับพี่น้อง เชื่อฟังให้เราเชื่อฟังพระเจ้า ถ้าพระเจ้าให้เราทำบางอย่าง หรือเริ่มต้นด้วยเราจะไม่รู้ว่าพระเจ้าจะให้เราทำอะไร แต่เราเริ่มต้นในการเชื่อฟังพระเจ้า ถึงเวลาวันอาทิตย์ไปนมัสการไป ถึงเวลาอธิษฐานอธิษฐาน ถึงเวลาอ่านพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์ถึงเวลามีโอกาสประกาศเราประกาศ หน้าที่ของเราเชื่อฟังนะ เราทำของเรา ในสิ่งที่พระเจ้าได้รับมอบหมายให้กับเรา เราได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้เราทำสิ่งนั้นด้วยการเชื่อฟังนะ และรอดูนะครับพี่น้องเราจะเห็นพระพรที่มาจากพระเจ้าหน้าที่ของเราอย่างหนึ่งก็คือวางใจ วางใจในพระเจ้า เมื่อเราทำแล้วเราเชื่อและวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะกระทำสิ่งอัศจรรย์ในชีวิตของเรา พระเจ้าจะกระทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรา ดังนั้นถึงแม้จะยังไม่เห็นตอนนี้แต่ถ้าเราวางใจในพระเจ้าเราดูว่าเอ๊ะพระเจ้าจะทำอย่างไร แต่เมื่อถึงเวลาเราจะเห็นว่าโอ้ พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าทำนะครับดังนั้นไม่เพียงหน้าที่ของเราแค่เชื่อฟังวางใจต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ขัดขวาง การทรงนำของพระเจ้า และพระเจ้าจะให้เราทำอะไรนะ ให้เราทำหรือมีคนอยากจะ มีส่วนในการรับใช้ แบบใดแบบหนึ่งนะ เราก็อำนวยความสะดวกให้กับเขาไม่ขัดขวางการทรงนำของพระเจ้า หรือบางทีบางครั้งอาจจะเป็นไฟเนื้อหนังของเรานะ เราไม่อยากทำ ไม่อยากทำแบบนี้ ไม่อยากประกาศ ไม่อยากพูดเรื่องราวของพระเจ้า ถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้พี่น้องเชื่อทั้งหลาย ขอพระเจ้าช่วยเหลือเรา ถ้าเราไม่อยากทำเป็นการขัดขวางการทรงนำของพระเจ้า บางครั้งสิ่งที่ขัดขวางการทรงนำของพระเจ้าไม่ใช่อะไรที่ไหนที่ไกล บางครั้งอาจจะเป็นเพราะความไม่กล้าของเรา ความกลัวของเราบางครั้งพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราได้ แต่เราต้องยอมที่จะก้าวออกมาจากความกลัวนะครับ พี่น้องของพระเจ้าเมตตาพวกเราจำโมเสสได้ไหม ในอพยพบทที่14ข้อ13ถึง16โมเสสรู้ว่าข้างหน้าเป็นทะเลแดง ข้างหลังเต็มไปด้วยศัตรู แต่พระเจ้าให้โมเสสยกไม้เท้า เมื่อโมเสสเชื่อฟัง พระเจ้าก็เปิดทางให้ เช่นเดียวกันครับในชีวิตเรา ข้างหน้า อาจจะมีปัญหา ข้างหลัง อาจจะมีปัญหา แต่ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าก็จะเปิดทางให้กับเรา เหมือนกับอับราฮัมเช่นกันพี่น้องครับ อับราฮัมพระเจ้าสั่งให้ออกไปโดยไม่รู้จุดหมายปลายทางนะอับราฮัมทำอย่างไรครับพี่น้อง อับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้า และก็ไป ตามการทรงเรียกของพระเจ้า พระเจ้าก็เปิดทางใหม่ ให้กับอับราฮัม อับราฮัมจึงกลายเป็นบิดาแห่งความเชื่อพี่น้องที่รักทั้งหลายถิ่นทุรกันดาร ช่วงเวลาที่ยากลำบาก ที่แห้งแล้ง หมดหวังหมดแรง แต่พระเจ้าตรัสว่า เราจะทำทาง เราจะทำให้แม่น้ำ มีน้ำเมื่อเราเปิดใจ ให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็พร้อมที่จะ เปิดทางให้กับเรา พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้า อยากจะสรุปหนุนใจสำหรับปีใหม่นี้พระพรในปีใหม่นี้ ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนปี แต่เริ่มจากการเปลี่ยนใจของเรานี่แหละ ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนปีใหม่ แต่ว่าเริ่มจากการเปลี่ยนใจของเราดังนั้นประการที่หนึ่ง ให้เราวางอดีตไว้กับพระเจ้า อย่าไปพูดถึง ลืมเมื่อซะ บาดแผลในปีที่แล้ว วางอดีตไว้กับพระเจ้า ประการที่สองมองปัจจุบันด้วยสายตาแห่งความเชื่อ ปรับสายตาให้ตรงกับพระเจ้า มองปัจจุบันด้วยสายตาแห่งความเชื่อ ถึงแม้บางอย่างจะลิบหลี่ แต่สายตาในความเชื่อ เราเชื่อและพระเจ้าจะกระทำ ประการที่สามก้าวไปข้างหน้า เปิดทางให้พระเจ้าทรงทำงาน เปิดกายเปิดใจของเราให้พระเจ้าทำงาน พี่น้องครับเมื่อเราทำแบบนี้พี่น้องครับปีนี้เราจะรับพระพรด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่จะรับพระพรร่วมกัน นะ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรและปกป้องพี่น้องที่เดินทางไปที่แม่ฮ่องสอนด้วยที่จะกลับมาด้วยความปลอดภัยนะครับพี่น้องที่กำลังเจอกับปัญหาบางอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตขอพระเจ้าที่จะช่วยกู้และเราจะผ่านปัญหานั้นไปด้วยกันนะอย่าลืมนะครับว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมถามไถ่เสมอใครเป็นอะไรเป็นอย่างไรเมื่อพี่น้องหายไปผมจะถามไถ่ทุกคนนะครับขอพระเจ้าที่จะนำและก็อวยพรนะครับสุดท้ายนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันเนาะขอพระเจ้าที่จะนำและก็อวยพรเรานะครับให้เราสงบใจด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงลูกและก็มาถึงพี่น้องคริสตจักรพระผู้สร้างยิเรข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตานำแล้วก็อวยพรเราทั้งหลายในปีนี้ที่เราจะมีเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตที่จะเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าและเคล็ดลับที่เราจะไปรับพระพรด้วยกัน อวยพรพระวจนะของพระเจ้าอวยพรเราที่เราเองจะนำบทเรียนจากพระธรรมอิสยาห์นี้ที่เราจะลืมสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตสิ่งที่ถ่วงเราสิ่งที่ทำให้เราเป็นบาดแผลสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดขอพระเจ้าทรงยกโทษให้กับเราและให้เราลืมและขอพระเจ้าทรงเมตตาช่วยเหลือเราที่เราจะปรับสายตาให้เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้าปรับสายตาให้ตรงกับน้ำพระทัยของพระองค์ปรับสายตาให้เป็นที่ถวายเกียรติพระองค์ที่เราจะมองเหมือนกับที่พระเจ้าทำและพระเจ้าจะกระทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาช่วยเหลือเราด้วยและขอพระเจ้าทรงเมตตาช่วยเหลือเราที่เราเองจะเปิด ทางให้พระเจ้าทำงานผ่านทางชีวิตของเราเพื่อที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้ารับพระพรจากพระเจ้าและเป็นพระพรให้กับผู้คนมากมายข้าพเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องสมาชิกทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามในสัปดาห์นี้ที่เขาจะได้รับกำลังสติปัญญาสุขภาพที่ดีปกป้องมาล้อมอวยพรพี่น้องสมาชิกทุกคนที่จะรับอวยพรที่มาจากพระเจ้ามีคนไหนไม่สบายเจ็บป่วยขอพระเจ้าทรงแตะต้องรักษามีคนไหนไม่สบายใจมีปัญหาเกิดขึ้นขอพระเจ้าทรงช่วยกู้ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอมอบฝากพี่น้องสมาชิกทุกคนที่จะอยู่ในการทรงนำของอวยพรที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ